มีคนถามเมสซี่ว่า ตอนนี้ที่เมสซี่อายุ 35 ปี และสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2022 ได้สำเร็จ เมสซี่อยากจะบอกอะไรกับตัวเอง ในตอนอายุ 16 ที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากเล่นให้ทีมชาติ เมสซี่บอกว่าจะมีสิ่งที่พิเศษมากๆรอเขาอยู่ สิ่งที่เขาไม่สามารถจินตนาการได้เลย เขาจะมีหนทางที่สวยงามมากๆในอาชีพของเขา มันจะมาพร้อมกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่เขาจะต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ และอย่ายอมแพ้กับความฝันของตัวเองเด็ดขาด เพราะท้ายที่สุดแล้ว เขาจะได้รับรางวัลที่เขาต้องการมากที่สุด เขาจะมีตอนจบที่สวยงาม เหมือนกับในหนังที่จบอย่าง happy ending และในคลิปนี้ Enjoy Spoiler จะมาสปอยหนังเรื่อง Messi ลีโอเนล เมสซี่เกิดที่เมืองโรซาริโอ ประเทศอาร์เจนตินา ตั้งแต่เมสซี่ยังเป็นเด็ก ยายของเมสซี่มักจะพาเขาไปที่สนามฟุตบอลเพื่อไปดูการแข่งขัน นั่นทำให้เมสซี่เริ่มหลงใหลในการเล่นฟุตบอล ไม่ว่าเมสซี่จะไปที่ไหน เขาก็จะเลี้ยงลูกบอลไปด้วย มีอยู่วันหนึ่งที่ยายได้พาเมสซี่ไปดูการแข่งฟุตบอล แต่ทีมที่ลงเตะดันมาแข่งกันไม่ครบ เมสซี่ก็เลยบอกยายว่าเขาอยากลงไปเล่นฟุตบอล ยายก็คุยกับโค้ชขอให้เมสซี่ได้ลงไปเล่น แต่โค้ชไม่มั่นใจว่าเมสซี่จะแข่งกับคนอื่นไหว เพราะเขาตัวเล็กกว่าเด็กคนอื่นมาก แต่เขาก็ยอมให้เมสซี่ลองดู เมสซี่ก็เลยได้ลงเล่น เมื่อเสียงนกหวีดดังขึ้น ลูกฟุตบอลถูกเขี่ยให้เมสซี่ เมสซี่ก็เลี้ยงลูกฟุตบอลฝ่าผู้เล่นฝั่งตรงข้าม เข้าไปจบสกอร์ได้หลายต่อหลายครั้ง จนสามารถยิงประตูได้ในที่สุดถึง 2 ประตู จนโค้ชถึงขั้นขอให้ยายพาเมสซี่มาฝึกซ้อมกับทีม เมื่อเมสซี่อายุ 11 ปี เขาก็ย้ายไปอยู่ทีมเนเวล เมสซี่เป็นผู้เล่นตัวหลักที่ทีมนี้ขาดไม่ได้ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ทีมเนเวลต้องแข่งขันชิงชนะเลิศ แต่เมสซี่ดันติดอยู่ในห้องน้ำที่บ้าน เพราะดันทำลูกบิดประตูห้องน้ำหลุด แถมยังไม่มีคนอยู่บ้านเพื่อช่วยเมสซี่ออกมา เมสซี่เลยต้องทุบกระจกห้องน้ำและปีนออกมาทางนั้น เมื่อเมสซี่วิ่งไปถึงสนามแข่ง ก็เหลือเวลาเพียงแค่ 20 นาที และทีมเขาก็โดนนำถึง 2 ประตูต่อ 0 แต่เมื่อโค้ชเปลี่ยนตัวเมสซี่ลงสนาม เมสซี่ก็สามารถยิงแฮตทริกทำคนเดียว 3 ประตู พาทีมพลิกกลับมาชนะได้ ด้วยสกอร์ 3-2 ในวันหนึ่งพ่อแม่ได้พาเมสซี่ไปหาหมอ เพราะสงสัยว่าทำไมเขาถึงตัวเล็กกว่าเด็กคนอื่นๆนัก ซึ่งหมอบอกว่าเมสซี่ขาดฮอร์โมนของการเจริญเติบโต นั่นทำให้เมสซี่ต้องทำการรักษาโดยการฉีดฮอร์โมนทุกวัน ซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก พ่อจึงไปขอให้ทีมเนเวลช่วยออกค่ารักษาให้เมสซี่ แต่พวกเขาก็ปฏิเสธ พ่อเลยจะให้เมสซี่ย้ายไปสโมสรอื่นในอาร์เจนตินา แต่ก็ไม่มีใครพร้อมจ่ายค่ารักษาให้ พ่อจึงตัดสินใจเสี่ยงดวง พาเมสซี่ไปประเทศสเปน เพื่อทดสอบฝีเท้า คัดตัวเข้าศูนย์ฝึกเยาวชนของสโมสรชื่อดังอย่างบาร์เซโลนา ในวันคัดตัวเมสซี่นั่งอยู่ในห้องแต่งตัวเงียบๆ ไม่พูดคุยกับใคร แต่เมื่อเขาต้องลงสนามทดสอบฝีเท้า เขาเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคน เมสซี่โชว์ลีลาการเลี้ยงบอลหลบผู้เล่นฝั่งตรงข้าม และเข้าไปยิงประตูได้อย่างสบายๆ หลังจบการคัดตัว ใครๆต่างก็ทึ่งในความสามารถของเมสซี่ โค้ชก็ถึงกับต้องมาถามเมสซี่ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน โค้ชได้ไปพูดคุยกับทีมงานแมวมอง ว่าเด็กที่ชื่อเมสซี่ เป็นเด็กที่เก่งที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมา และต้องจับเด็กคนนี้เซ็นสัญญาเข้าทีมทันที ซึ่งทีมงานแมวมองก็เห็นด้วย แต่ในแง่ธุรกิจ พวกเขาไม่ควรจะลงทุนออกค่ารักษาให้เด็กอายุ 13 พวกเขาจะรอดูฟอร์มเมสซี่อีกทีตอนอายุ 16 ซึ่งโค้ชก็แย้งว่าถ้าไม่เซ็นกับเมสซี่ตอนนี้ จะต้องมีทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปเซ็นตัวเมสซี่ไปก่อนแน่ และพวกเขาจะถูกตราหน้าว่าเป็นไอ้โง่ที่จะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต แต่มีอยู่วันหนึ่งที่คาร์ลอส เลซักส์อดีตนักเตะที่ตอนนี้ทำงานกับผู้จัดการทีม ได้เดินมาดูพวกเด็กๆที่กำลังฝึกซ้อมอยู่ในสนาม เขาถามกับผู้ช่วยว่าทำไมเด็กตัวเล็กๆคนนั้นถึงมาเล่นกับทีมชุด 13 ปี ผู้ช่วยก็เล่าว่าเด็กคนนั้นชื่อเมสซี่ เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มาก แต่เขามีปัญหาเรื่องฮอร์โมนทำให้ตัวเล็กกว่าคนอื่นๆ สโมสรอยากจะเซ็นสัญญากับเขา แต่ติดเงื่อนไขที่ต้องจ่ายค่ารักษาให้เมสซี่ เรซักได้เห็นลีลาการเล่นฟุตบอลของเมสซี่ เขาก็บอกผู้ช่วยให้จับเด็กคนนี้เซ็นสัญญาทันทีทำให้เมสซี่ได้เป็นนักเตะของบาร์เซโลนา เมสซี่ได้รับโอกาสครั้งสำคัญตอนอายุ 16 ปี เมื่อแฟรงค์ไลกาดผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาในตอนนั้น ได้มาดูการฝึกซ้อมของทีมชุดเยาวชน เพื่อเลือกเด็กไปเตะแมตช์กระชับมิตร ผู้ช่วยของไลกาดก็ได้แนะนำว่าเมสซี่เป็นเด็กที่มีฝีเท้าเป็นเลิศ เมสซี่จึงได้ลงเล่นกับบาร์เซโลนาชุดใหญ่ ในวันที่เตะกระชับมิตรกับ FC ปอร์โต และหลังจากนั้นไม่นาน เมสซี่ก็ติดทีมชุดใหญ่ทันที เมสซี่บอกว่าการได้อยู่ในทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 16 ทำให้เขาต้องปรับตัวเป็นอย่างมาก แถมเขาเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยพูดคุยกับใคร แต่นักเตะในทีมตอนนั้นก็ใจดีกับเขามาก โดยเฉพาะโรนัลดินโญ่ที่เรียกเขาไปนั่งข้างๆ ตั้งแต่วันแรกทำให้เขาปรับตัวได้ง่ายขึ้น ช่วงแรกๆ เมสซี่ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้จัดการทีมไม่ส่งเขาลงเล่นสักที ซึ่งผู้จัดการทีมไลกาดได้ให้เมสซี่ค่อยๆเรียนรู้ ไม่เร่งรัดอะไรเขา รอเวลาให้เขาพร้อมจริงๆ เมสซี่จึงเข้าใจแล้วว่านี่เป็นผลดีต่อตัวเขามากที่สุด หลังจากนั้นเมื่อเมสซี่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง เมสซี่ก็ยิงประตูแรกให้บาร์เซโลนาได้สำเร็จ เขาเป็นผู้เล่นที่สร้างความปั่นป่วนให้ทีมฝั่งตรงข้าม แม้แต่ยอดทีมอย่างยูเวนตุสยังต้องทำฟาวล์หลายต่อหลายครั้ง เพื่อที่จะหยุดเด็กอายุ 17 ปีอย่างเมสซี่ ในปี 2008 เป๊ป กวาร์ดิโอลาก็เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ เป๊ปได้สร้างทีมของเขาจากตัวเมสซี่เป็นหลัก พอโรนัลดินโญ่ย้ายออกไป เมสซี่ก็ได้มาใส่เสื้อเบอร์หมายเลข 10 เมสซี่สร้างประวัติศาสตร์ร่วมกับสโมสรบาร์เซโลนาคว้าแชมป์มากมายให้สโมสร เป็นนักเตะที่ได้รางวัลบัลลังก์ดอร์มากที่สุด และถูกขนานนามว่าเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก แต่เมื่อตอนเมสซี่อายุ 16 ปี นักข่าวได้ถามเขาว่า ความฝันของเมสซี่คืออะไร เมสซี่ตอบว่า คือการได้เล่นให้ทีมชาติอาร์เจนตินา เมสซี่ได้ลงเล่นให้ทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในปี 2005 เมื่ออาร์เจนตินาลงแข่งกับฮังการี เมสซี่ถูกเปลี่ยนตัวลงสนาม แต่อีกไม่กี่นาทีต่อมา เขากลับโดนใบแดง เนื่องจากเมสซี่ปัดแขนไปโดนหน้าผู้เล่นฝั่งตรงข้ามที่มาดึงเสื้อเขา ทำให้เมสซี่ถูกไล่ออกจากสนามไปอย่างน่าผิดหวัง เวลาที่เมสซี่เล่นให้ทีมชาติ แล้วผลงานออกมาไม่ดีนัก เขาจะโดนแฟนบอลโห่ใส่เป็นประจำ มีแฟนบอลทีมชาติอาร์เจนตินาพูดว่า เขาสนับสนุนเมสซี่มาทั้งชีวิต แต่พอแค่นี้เมสซี่คือความล้มเหลว เขาไม่ได้เก่งจริง มีแฟนบอลวิจารณ์อีกว่าเมสซี่ไม่ทุ่มเท เขาเทียบกับตำนานนักเตะอย่างมาราโดน่าไม่ได้เลย ความคาดหวังในทีมชาติอาร์เจนตินานั้นมีสูงมาก เพราะนับตั้งแต่ก่อตั้งฟุตบอลทีมชาติมาจนถึงปี 2020 ทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกมา 2 สมัย และเป็นชาติที่ได้ถ้วยประจำทวีปอย่างโคปาอเมริกาเยอะที่สุด แต่หลังจากที่เป็นแชมป์โคปาอเมริกาในปี 1993 ผ่านไป 28 ปี ทีมชาติอาร์เจนตินาไม่เคยได้แชมป์รายการใหญ่ไหนอีกเลย พวกเขาเข้าชิงถ้วยคอนเฟเดเรชั่นปี 95 ถ้วยโคปาอเมริกาปี 2004 ถ้วยคอนเฟเดเรชั่นปี 2005 ถ้วยโคปาอเมริกาปี 2007 ถ้วยฟุตบอลโลกปี 2014 และถ้วยโคปาอเมริกาปี 2015 และ 2016 พวกเขาแพ้ในรอบชิงชนะเลิศถึง 7 ครั้ง เคยมีคนถามเมสซี่ว่าเมสซี่จะเลือกอะไร ระหว่างได้รางวัลบัลลังก์ดอร์ 5 สมัย กับถ้วยฟุตบอลโลกแค่ถ้วยเดียว เมสซี่บอกว่าเขาคิดว่ารางวัลที่ได้ในฐานะทีมอย่างถ้วยฟุตบอลโลก มันสำคัญกว่ารางวัลที่ได้เพียงแค่คนเดียวอย่างบัลลังก์ดอร์ เขาขอเลือกถ้วยฟุตบอลโลก ซึ่งตัวเมสซี่เองก็ได้เข้าชิงถ้วยฟุตบอลโลกและถ้วยโคปาอเมริกาถึง 4 ครั้ง แต่เขาก็ไม่สามารถพาให้ทีมชาติคว้าแชมป์ได้ หลังจากพลาดแชมป์โคปาอเมริกาในปี 2016 เมสซี่ได้ให้สัมภาษณ์ว่าการคว้าแชมป์ให้ทีมชาติเป็นสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุด แต่หลังจากเข้าชิงมาถึง 4 ครั้งสำหรับเขามันจบแล้ว นักข่าวได้ถามอีกครั้งว่าเมสซี่เลิกหวังการคว้าแชมป์ให้ทีมชาติแล้วใช่ไหม เมสซี่ตอบว่าเขาคิดว่าเป็นแบบนั้น ก่อนการแข่งขันถ้วยโคปาอเมริกาปี 2021 เมสซี่ในวัย 34 ปี ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขายังอยากเล่นให้กับทีมชาติ และแน่นอนว่าเรื่องของถ้วยแชมป์มันเป็นเป้าหมายของพวกเขามาตลอด แต่มันจะเกิดอะไรขึ้น เราคงต้องดูกันต่อไป ซึ่งทีมชาติอาร์เจนตินาได้ผ่านเข้ารอบมาเจอกับทีมชาติบราซิล ในนัดชิงชนะเลิศ และพวกเขาก็ทำสำเร็จ อาร์เจนตินาเฉือนชนะบราซิล 1-0 เมสซี่คว้าแชมป์ให้ทีมชาติได้สำเร็จ อาร์เจนตินาเป็นแชมป์ถ้วยโคปาอเมริกาปี 2021 มาถึงปี 2022 การแข่งขันถ้วยฟุตบอลโลกที่กาตาร์แฟนบอลอาร์เจนตินาเต็มไปด้วยความคาดหวัง หลังจากที่ได้ถ้วยแชมป์โคปาอเมริกามาครอบครอง และยิ่งไปกว่านั้น พวกเขาหวังให้เมสซี่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้สำเร็จ เมสซี่บอกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษ แน่นอนว่านี่เป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายแล้วของเขา โอกาสสุดท้ายที่จะทำให้ความฝันที่ยิ่งใหญ่ของเขาเป็นจริง ความฝันที่ทีมชาติอาร์เจนตินาทุกคนต้องการ แต่เมื่อการแข่งขันฟุตบอลโลกเริ่มต้นขึ้น ทีมชาติอาร์เจนตินากลับแพ้ให้ทีมชาติซาอุดิอาระเบียตั้งแต่นัดแรก เมสซี่โดนสื่อต่างๆวิพากษ์วิจารณ์ และโดนแฟนบอลซาอุดิอาระเบียล้อเลียนว่าไม่เห็นเขาอยู่ในสนาม และถามว่าเมสซี่หายไปไหน แต่ทีมชาติอาร์เจนตินาก็สามารถผ่านเข้ารอบมาได้ ถึงรอบชิงชนะเลิศมาเจอกับทีมชาติฝรั่งเศส หลังจากการแข่งขันฟุตบอลโลก1เดือน มีคนถามเมสซี่ว่า ตอนนี้ที่เมสซี่อายุ 35 ปี และสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2022 ได้สำเร็จ เมสซี่อยากจะบอกอะไรกับตัวเอง ในตอนอายุ 16 ที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากเล่นให้ทีมชาติ เมสซี่บอกว่าจะมีสิ่งที่พิเศษมากๆรอเขาอยู่ สิ่งที่เขาไม่สามารถจินตนาการได้เลย เขาจะมีหนทางที่สวยงามมากๆในอาชีพของเขา มันจะมาพร้อมกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่เขาจะต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ และอย่ายอมแพ้กับความฝันของตัวเองเด็ดขาด เพราะท้ายที่สุดแล้ว เขาจะได้รับรางวัลที่เขาต้องการมากที่สุด เขาจะมีตอนจบที่สวยงาม เหมือนกับในหนังที่จบอย่าง happy ending ในคลิปสปอยหนังโรนัลโด มีคอมเมนต์ตอบมามากมาย ว่าเมสซี่หรือโรนัลโดเก่งกว่ากัน ในคลิปนี้เราอยากรู้ว่าถ้าไม่นับถ้วยแชมป์หรือความสำเร็จต่างๆ ความรู้สึกของคุณ ชอบเมสซี่หรือโรนัลโดมากกว่ากัน จะอธิบายเหตุผลไว้ยาวๆ หรือจะคอมเมนต์ไว้สั้นๆก็ได้นะครับ ถือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน หรืออยากให้ Enjoy Spoiler สปอยหนังเรื่องราวของนักเตะคนไหน หรือทีมฟุตบอลทีมไหน ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ และช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Enjoy Spoiler ด้วยนะครับ สวัสดีครับ